เราต้องรู้ว่าเฮ้ย กราฟ สี่ชั่วโมงปิดปกติปิดห้าโมงนะ แต่รอบนี้หน้าหนาวก็ปิดหกโมงไง พอหกโมงไปถึงตอนนี้ข่าวมันมาสองทุ่มครึ่ง นะข่าวมาสองทุ่มครึ่งพอเลื่อนไปชั่วโมงหนึ่ง ใช่ไหมครับ ไอ้สี่ชั่วโมงแท่งสุดท้ายอ่ะหกโมงอ่ะมันเป็นตัวบอกเหตุเราสำหรับคืนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเอาแท่ง เอช หนึ่ง ตอนสองทุ่ม อีกครั้งหนึ่งว่า เอช หนึ่ง เนี่ยว่ายังไงตอนสองทุ่มแล้วสัมพันธ์กับ เอช สี่ อ่า ทีนี้ถ้าเราจะเข้าออเดอร์เห็นไหมครับ เนี่ยซิกแซกตีไหม ซิกแซกตีแล้วดีดขึ้นมานี่ตียังครับ เห็นยัง ตียัง แสดงว่าเขาสามารถขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเทรดระยะสั้นนะครับ ก็ไปดูที่ห้านาทีก็สามารถเข้าออเดอร์ได้ แล้วมันก็จะดีดขึ้น อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ถ้ากราฟมันเป็น follow trend ปุ๊บ สมมติถ้ามันเลือกทางลงนะครับ เราตกรถแล้ว เราจะไปเข้าตรงไหน เพราะมันโดนลากไปเรื่อย ลงไปเรื่อย นะครับ หรือถ้ามันเป็นเทรนที่มันวิ่งขา buy ขึ้นไปนะครับ ในจังหวะที่กราฟย่อตัวลงมา เอ็ม หนึ่ง แล้วซิกแซกมันตี รับที่ เอ็ม หนึ่ง ปุ๊บ แล้วก็กด buy มาเข้าที่ time frame เล็ก